สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นน่ะ มันทำลาย อาชีพครู ซึ่งยายรักมาก ดิฉันนางสมควรมาซานะเป็นครูข้าราชการบำนาญ ปัจจุบันนี้ก็กินบำนาญของหลวงมา20 กว่าปีแล้ว ไม่หวือหวานะคะชีวิตวัยเด็ก ราบเรียบอยู่ในกรอบของผู้ปกครอง ดื้อเป็น บางเวลา ดื้อนั้นก็ไม่ได้ดื้อมากมายอะไร เพียงแต่ว่าอาจจะ งอนบ้างอะไรบ้างทำนองนี้เป็นต้น ก็เรียนหนังสือ เป็นโรงเรียนวัดค่ะเป็นโรงเรียนวัด มีแค่ป.4 จบป.4 จากโรงเรียนวัดลำพญาคลอง8วังน้อยเนี่ย พ่อแม่ก็พาเข้ามาอยู่ในกรุงเทพจบประถมจากลำพญามาต่อที่วัดลาดนดาต่อที่ โรงเรียนวัดสังเวชวิทยาราม บางลำพู พอจบมัธยมชีวิตเปลี่ยนมาเป็นการทำงาน ของเด็กวัย18 ปีตอนนั้น เข้าทำงานเป็นครู แต่ก่อนที่จะมาเป็นครูเนี่ยได้ไปสมัครเป็นผู้ช่วยพยาบาล ที่ โรงพยาบาล สมัยนั้นมีชื่อว่าโรงพยาบาลหญิง ปัจจุบันนี้ก็คือราชวิถี ทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่ที่นี่ ชีวิตก็ได้แปรผันเปลี่ยนมาเป็นครูโดย มี คุณแม่ของ อาจารย์ใหญ่โรงเรียนหนึ่งของสมาคมจีนแคระ แห่งประเทศไทยอยู่ที่หัวลำโพง มาป่วยที่นี่คุณยายก็ ติดอกติดใจว่ายายให้บริการดีก็เลยชวนไปเป็นครูที่โรงเรียนท่านเอาไหม ยายก็โอเค ก็เปลี่ยนการจากเป็นผู้ช่วยพยาบาลมาเป็นครูที่สมาคมจีนแคระ สอนทำหน้าที่เป็นครูพละศึกษา แล้วช่วงนี้ก็เพิ่มวิทยาฐานะตัวเองโดยสอบเลื่อน มาได้ประกาศนียบัตรผกส.พิเศษการศึกษาสอนระดับประถมได้เต็มที่ไม่ได้เป็นครูเถื่อนละ จากสมาคมจีนแคะยายก็ ผันตัวเองมาสอนอีกสถานที่หนึ่งซึ่งให้เงินเดือนมากกว่าแล้วก็อยู่ใกล้บ้าน สอนให้เขาอยู่ได้ประมาณ2 ปี ก็เริ่มมาใช้ชีวิตครอบครัวแต่งงานเสร็จสามีก็พาย้ายเข้า มาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ที่จังหวัดขอนแก่นนี่ก็มาสอนโรงเรียนเอกชน ที่ท่าพระอนุสรณ์ซึ่งเป็นโรงเรียนราษฎร์เหมือนกัน สอนให้เขาอยู่ประมาณ2 ปีอีกเช่นเดียวกัน ก็ย้ายจาก ท่าพระอนุสรณ์มาอยู่โรงเรียนสงเคราะห์นิยมวิทยาเป็นโรงเรียนเอกชนอยู่ในเมือง นักเรียนเยอะครูมาก ที่นี่สอนอะไรมากมายให้คุณยายในการประพฤติปฏิบัติตนก็ดีเพิ่มวิทยาฐานะก็ดีแล้วก็ในที่สุดก็สอนให้เขาอยู่ 2-3 ปีอีกเช่นเดียวกัน ก็ได้ไปแอบสอบใช้คำว่าแอบสอบ บรรจุเป็นข้าราชการครูที่มหาสารคาม ถูกเรียกบรรจุ ที่โรงเรียนขวาวไร่ศึกษา อำเภอโกสุมพิสัย เข้าไปในโรงเรียนนั้นเป็นครูรุ่นบุกเบิก เพราะว่าเช้าสอน ผู้ร่วมงานอีกประมาณ 4-5 คนเด็กอีก80กว่าคน ช่วยกันขุดตอเนี้ยเป็นตอไม้ชื่อตอ ต้นขวาว มากมายมหาศาลเลยเพราะมันมีเนื้อที่ตั้ง30กว่าไร่ ทั้งครูนักเรียนช่วยกันเช้าสอนบ่ายมาขุดตอกัน ก็เลยได้สมญานามว่าเป็นครูหัวต่อ บุกเบิกโรงเรียนขวาวไร่มาเป็น จากอาคารที่ใช้เสาไม้ยูคาลิปตัสหลังคามุงจาก มาเป็นอาคารไม้หน่อยนึงแล้วจากอาคารไม้ก็ได้งบประมาณจากหลวง ขึ้นเป็นอาคารตึก ครูเพิ่มมากขึ้น อาจารย์ใหญ่ก็เปลี่ยนเป็นครูใหญ่ก็เปลี่ยนเป็นอาจารย์ใหญ่ระดับวิทยาฐานะเพิ่มขึ้น นักเรียนหลายร้อย เรื่อยมาเป็น จากมศ.1มาถึงมศ.3มศ.4มศ.5ก็ว่าไปจนจบแล้วก็มาเปลี่ยนแผนการศึกษาเป็นม.1 ถึงม.6 อะไรทำนองนี้เป็นต้น คุณยายก็สอนอยู่ที่นี่เรื่อยๆสอนที่ขวาวไร่เนี่ยประสบผลสำเร็จใช้คำว่าประสบผลสำเร็จในชีวิตที่มากมายแล้วยายก็มีความสุข โรงเรียนขวาวไร่ศึกษานี่ขึ้นเป็นอยู่ในเขตการศึกษา10ซึ่งมีจังหวัดต่างๆประมาณ15จังหวัดเช่นมหาสารคาม ยโสธร อุบลราชธานีอะไรเหล่านี้เป็นต้น ใน15จังหวัดเนี่ย ขวาวไร่ศึกษา ก็ได้รับการยกย่อง อย่างตัวดิฉันเองก็ ทำหน้าที่ครูแนะแนว ก็ได้รับรางวัลแนะแนวดีเด่นระดับเขต สอนที่ขวาวไร่นี่มีความสุขมาก ประสบการณ์เยอะ มากดีมาก สอนให้เขาอยู่ได้ประมาณ20กว่าปีนะคะ ก็ย้ายโรงเรียน เพราะว่า อายุเข้าหลัก5แล้วค่ะตอนนั้นเข้าไป54แล้ว54 55แล้วสามีก็ เกษียณแล้วด้วยเช่นเดียวกัน อยู่บ้านพักข้าราชการที่สามีตามอยู่ที่ตรงตำบลท่าพระอะค่ะก็ คงไม่ดีแน่ก็ทำเรื่องย้ายตัวเองมาอยู่ที่โรงเรียนสิงห์ปทุมราช ที่อะไรนะรังสิตเนี่ยค่ะ มาอยู่ที่นี่ พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลย หนึ่ง อาวุโสกับเขาเพื่อนในโรงเรียน สอง โรงเรียนนี้ พวกครูที่สอน แบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ แล้วก็ เด็กนักเรียน ติดยาเสพติด ติดการพนัน เด็กระดับมัธยมต้นมัธยมปลายซื้อหวยเป็นละ ซื้อหวยใต้ดินหนีออกจากโรงเรียนไปเล่นเกมอะไรที่เขาเรียกอะไรฮะโต๊ะที่ดีดไปดีดมาอะไรเงี้ยตัวเองก็ได้ติดตามเด็กไป แล้วสถานภาพ ครอบครัวของเด็ก ก็ยากจนเท่าที่ควร มาที่นี่ผอ.ท่านก็แต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาของท่าน แล้วก็ให้มาช่วยก่อตั้งงานสหกรณ์ของโรงเรียนนี้อีก ไอการมาก่อตั้งสหกรณ์นี่แหละค่ะ ที่ไปกระทบผู้ที่เขามีรายได้กับเด็กนักเรียนขายชุดนักเรียน ขาย อะไรฮะนมถั่วเหลืองอะไรต่ออะไรพวกนี้กระทบรายได้ของเขามากมายเพราะเราตั้งสหกรณ์ขึ้นมานี่ ก็ทราบแล้วว่าสหกรณ์อ่ะมันเป็นที่รวมแล้วก็ช่วยเหลือเด็ก ช่วยเหลือชาวบ้านอะไรตรงนี้ แล้วขายของในราคาถูก นี่แหละสร้างความไม่พอใจกับเขา แล้วก็ยังมีเรื่องชู้สาว ไม่พอใจก็ยิงปืนขึ้นฟ้ากัน ทั้งตกใจกลัวไหมกลัว แต่ ไม่ เพียงแต่ว่าใจเราไม่ดีมันไม่มีความสุขเท่าที่ควร รู้สึกโอ้ย เต็มร้อยเกือบเต็มร้อยนะคะแนน100อ่ะ
อยากจะลาออกเลย
อยู่ไม่ได้เพราะถูกคัดค้าน หลายคนนะที่เขาคัดค้านไม่คุณยายออกโดยเฉพาะผอ.เนี่ยเรียกไปพูดเป็นส่วนตัวเลยอาจารย์ช่วยผมหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะพูดเอา ความไม่ดีไม่งามอะไร เพราะว่าไปสร้างวีรกรรมไว้ อีกเรื่องนึงเอานิดนึงนะ เขาเป็นฝ่ายปกครองฝ่ายผู้ช่วยฝ่ายปกครอง เขาตีเด็ก เอาด้ามไม้กวาดอ่ะ ฉันบอกอาจารย์ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ ไม่ดีเลย เอาแล้วทีนี้สร้างศัตรูขึ้นมา ก็เรียกเขาเข้ามาคุยกันที่ห้อง ฝ่ายวิชาการผู้ช่วยฝ่ายวิชาการ ผู้ชายคนนี้มีลักษณะนักเลงใช้คำว่านักเลงได้ ชอบเดินสายหัวไหล่ พูดจากับนักเรียนมึงเว้ยกูเว้ยอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย ใช้เสียง คือพูดไม่เพราะพูดไม่เพราะซึ่งก็ขัดความรู้สึกกับเราอยู่แล้ว แล้วก็เขาก็มีเรื่องส่วนตัวกับ หัวหน้าฝ่ายบริการอีกคนหนึ่ง อันนี้มีเรื่องชู้สาวเข้าไปเกี่ยวข้องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องฝ่ายบริการกับฝ่ายปกครองเนี่ยยังครูสาวคนเดียวกัน แล้วตอนหลังมาเนี่ยถูกเรียกเข้ามาพบที่เขตผอ.ก็สั่งแยกให้ครูสาวคนใหม่ที่บรรจุใหม่ๆเลยยังเด็กอยู่ ให้มาอยู่กับดิฉันที่บ้าน เพราะดิฉันอยู่คนเดียวที่บ้านหลังเนี้ย เป็นบ้านของลูกชาย อยู่คนเดียว ให้มาอยู่กับป้าสมควรนี่ละเขาก็เรียกว่าอย่างเงี้ย พอ ครูผู้หญิงคนนี้มาอยู่ด้วยเนี่ย อาจารย์ปราโมทซึ่งเป็นฝ่ายปกครองเนี่ยไม่พอใจเพราะเขาชอบเด็กคนนี้ หาว่าเราเนี่ยช่วยเหลือ ให้เด็กคนนี้ไปอยู่ฝ่ายกับผู้ชายฝ่ายบริการนั่นเขา เนี่ยแหละที่มาของการอาละวาด ซึ่งฉันก็ เรียกเขาเข้ามาอบรมเลยใช้คำว่าอบรมเลย หลายอย่าง เป็นที่มาอีกเรื่องหนึ่งที่เราไม่อยากอยู่ มากๆ เพราะอยู่ไปก็ไปขัดขวางความสุขของเขา อะไรต่ออะไรหลายอย่างเอาเป็นว่าในที่สุด ตัวเองก็ทำเรื่อง early ปีสุดท้ายก่อนเกษียณ ซึ่งก็ถูกคัดค้าน จากผู้ร่วมงานหลายคนจากผู้บังคับบัญชา แต่ตัวเองก็บอกเพียงแต่ว่า เดินไม่ค่อยไหวปวดหัวเข่าใช้สุขภาพเข้ามาอ้างซึ่งความจริงตอนนั้นดิฉันก็ ยัง active อยู่ แต่ด้วยความที่ว่าบอกตรงๆว่าไม่มีความสุขกับงาน ตรงนี้ถือว่าไอ้ความรู้สึกสูญเสียในการที่เรารักงานของการสอนเป็นครู ที่จะต้องมาเจออะไรแล้ว ระบบการศึกษาของชาติของเราจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้น ตัวใครตัวมันนะคะที่นี่พูดง่ายๆ เราก็อายุมากแล้วก็เลยไม่อยากจะ ไปทำอะไรให้มัน เขาเกลียดขี้หน้าเราด้วย แล้วเราก็ไม่มีความสุขด้วย เด็กนักเรียนก็ช่วยได้เท่าที่ช่วย ก็ ใช้คำว่าสูญเสียความรู้สึก ในการทำงานในการรักงานเป็นครูของยายไป ก็ early ออกมา อยู่กับ ลูกกับหลาน กับเขาที่ปัจจุบันนี้ที่คุณยายนั่งเล่าให้หนูฟังให้ คุณฟังเนี่ยแหละ
แล้ว พอยาย early ออกมา ยายยังมีความรู้สึกอยากจะกลับไปเป็นครูอีกไหมหรือว่า
ใช่อยากเพราะว่าพอออกมาแล้วเนี่ย
พอแล้ว
เขาทางในชุมนุมใช้คำว่าชุมนุมที่เราอยู่เนี่ย เขามีการจัดกิจกรรม ก็เชิญไปเป็นวิทยากร ข้างบ้าน ซึ่งเป็นเด็ก อยากให้ไปสอนพิเศษก็บอกว่าไม่ต้องจ้าง เธอเอาลูกเธอมาเลยเอาหลานเธอมาเลยมาเรียนที่บ้านกับฉันเนี่ย ก็สอนให้เขาไป ก็ความสุขเล็กๆน้อยๆก็กลับมา ก็ทำงานบ้าน เลี้ยงหมาไป ปลูกต้นไม้ไป ไอ้ทำนองนี้ค่ะเท่าที่กำลังเราจะทำได้
ชอบสวดมนต์ด้วยใช่ไหม
อ๋อ เริ่มการ ปฏิบัติธรรมเนี่ยตั้งแต่ 2529 แล้วตั้งแต่อยู่ที่มหาสารคามแล้ว นุ่งขาวห่มขาวรักษาศีลแปด แล้วก็ภาวนา ว่าทุกเข้าพรรษา จะถือศีลกินเจ สวดทำวัดเช้าวัดเย็นตอนนั้นบ้านที่อยู่ ขอนแก่นนะอยู่ใกล้วัด สามารถที่จะขับรถ ถ้าไม่ขับรถเข้าวัดก็มุดรั้วข้างที่สำนักงานเกษตรภาคไปได้แล้วก็เดินเอา ไปรักษาอุโบสถศีลที่วัด มาเกษียณอยู่ที่นี่ ใช้คำว่าไม่คุ้นชิน กับวัดที่เขาเรียกวัดบางคูวัดนะคะ ไม่คุ้นชิน ก็เลยบอก <laughs> หลวงพ่อที่บ้านว่าขอปฏิบัติที่บ้าน รักษาศีลแปดที่บ้านทำวัดเช้าวัดเย็นที่บ้านทุกวันนี้ ก็ถือศีลกินมังสวิรัติ ทุกวันพระ รักษาอุโบสถศีลช่วงเข้าพรรษา ตั้งแต่นั้นมาจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ปฏิบัติตนอย่างนี้เป็นต้นมา ครูปัจจุบันนี้คือครูพาณิชย์ เอาแต่เงินเงินเงิน สอนพิเศษ ไม่ใช่หลัก ร้อยแล้วเป็นหลักพัน แล้วก็ อะไรอ่ะ เอาคัดเฉพาะเด็ก ที่เป็นหัวกะทิ เพื่อที่จะให้ ชื่อเสียงของสถาบันตัวเองในการสอนพิเศษเป็นที่โด่งดังไปแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร ข้าราชการที่ไม่โกงกินสุดท้ายก็มีสภาพเป็นอยู่ก็ขนาดนี้แล้วลูกเอ้ย